บำรุงพืชผักของเรานะคะบำรุงง่ายๆทำให้พืชผักของเราเขียวงามใช้รดได้เลยค่ะ แตกยอดเร็วเป็นพุ่มใหญ่เร่งการเจริญเติบโต สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะอย่ามาบำรุงใส่ปุ๋ยให้กับพืชผักสวนครัวของเรานะคะ มาดูผักของยายปานเลยค่ะ นี่เป็นใบกะเพรานะคะ ที่ยายปานปลูกเอาไว้นะคะเขากำลังแตกยอดเลย ใบใหญ่ใบเขียวด้วย แล้วแตกเป็นพุ่มไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะมาดูเลย เขากำลังแตกยอดเป็นพุ่มใหญ่ด้วย แตก ออกมาแบบนี้เลยนะคะ กิ่งเดียวนะคะ เห็นไหมคะ แตกยอดไวมาก นี่เขาก็เริ่มเป็นพุ่มแล้วนะคะ กระถางนี้ มาดูอีกกระถางหนึ่งค่ะ กระถางนี้ยายปานปลูกใส่ขวด เห็นไหมคะกำลังแตกเป็นพุ่ม อันนี้ก็เด็ดทำกับข้าวได้แล้วนะคะ มาดูกระถางนี้ค่ะที่ยายปานทำคลิปไป ก่อนหน้านั้นนะคะ กำลังแตก ยอดออกมาเลย เห็นไหมคะ ตามลำต้นนี้ก็มีเยอะเลยค่ะ นี่มาดูต้นนี้ ดูต้นนี้ เนี่ยค่ะ แตกออกมาเป็น ช่อช่อแบบนี้ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดเขาแตกออกมาทุกต้นแบบนี้นะคะ ทุกลำต้นแบบนี้เขาจะเป็นพุ่มใหญ่เลย เนี่ยค่ะ มาดูกระถางนี้ กระถางนี้ก็เหมือนกันที่ยายปานปลูกไว้ 2-3 กระถางคราวที่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ใบใหญ่มาก วันนี้นะคะยายปานก็จะพามาบำรุงใส่ปุ๋ยให้ ทำยังไงนะคะ ให้เขาเจริญเติบโตเร็ว ใบ ใหญ่ใบเขียว เราจะมาดูปุ๋ยที่ยายปานเอาใส่บำรุงเอาไว้นะคะ เตรียมน้ำไว้นะคะ 10 ลิตรค่ะ ต่อมายายปานก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ เราจะใช้เครื่องดื่มชูกำลังอย่างเดียวค่ะ ในเครื่องดื่มชูกำลังจะมีวิตามินมากมายเลย จะมีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 สูงนะคะ เราจะเอาใส่ลงไปในน้ำ นะคะ 2 ฝาค่ะยายปานจะใช้2 ฝาต่อน้ำ10 ลิตรนะคะ แค่นี้เราก็ไปรดกับพืชผักของเราได้แล้ว ในเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ก็จะทำให้ผักของเราสดชื่น เร่งการติดรากได้ดี แตกยอดแตกใบ ใบใหญ่ใบเขียวนะคะ เราจะใช้แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรดกับพืชผักของเราเลย ทำง่ายๆนะคะ สูตรนี้ รดได้บ่อยๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะใช้รดบ่อยๆได้เลยเร่งการเจริญเติบโตเร่งรากเร่งเขียวเร่งความแข็งแรงให้กับพืชผักของเรานะคะ ส่วนที่ยายปานใช้อยู่นะคะ 2-3 วันยายปานก็ใช้รดครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าใครไม่มีเวลาใช้รดอาทิตย์ละครั้งก็ได้ค่ะ รดได้กับพืชผักสวนครัวทุกชนิดเลยนะคะยายปานก็ใช้ เนี่ยค่ะยายปานใบเขาจะเขียวมากเลย อันนี้เป็นใบโหระพานะคะยายปานก็ใช้รดประจำเหมือนกันเขียวงามมากค่ะแล้วก็ใบใหญ่ด้วยนะคะ นี่ค่ะมะเขือนะคะใช้รดได้เลยสวนครัวของเรานะคะที่เราปลูกเอาไว้นะคะรดได้ทุกชนิดเลย ยายปานมาอัปเดตผักชีที่ยายปานหว่านเอาไว้นะคะเจริญเติบโตเร็วมากค่ะผักชีนี้เราก็ใช้รดได้นะคะ นี่นะคะใบใหญ่มาก เจริญเติบโตเร็วมากค่ะใช้รดได้เลย พริกนะคะเขียวงามจริงๆนะคะที่ยายปานปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะเจริญเติบโตกำลังออกดอกเลยค่ะ เห็นไหมคะติดดอกแล้วค่ะ ส่วนกระถางนี้ใบเขาจะเหลืองนะคะใช้รดบำรุงเอาไว้พืชผักของเราเขาจะได้ใบเขียว นะคะเห็น มาดูผักกาดของยายปานกระถางนี้ค่ะยายปานเพิ่งปลูกเอาไว้ยายปานก็ใช้ต้นกล้าอ่อนนะคะต้นกล้าเขาเล็กๆอยู่ลงปลูก ในกระถางของเราเขากำลังติดนะคะกำลังใบเขียวเลย ใช้รดได้เลยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะใช้รดกับดอกไม้ไม้ประดับก็รดได้เหมือนกันค่ะ ดอก แพรเซี่ยงไฮ้นะคะคุณนายตื่นสายของยายปานนะคะดอกใหญ่มาก กะเพราของใครที่ปลูกเอาไว้ ไม่แตกยอด ไม่ใบใหญ่ ไม่แตกกอ ไม่แตกพุ่ม ก็ลองไปใส่ปุ๋ยดูนะคะ ปุ๋ยของเราก็ง่ายมากเลย เราลองใช้เครื่องดื่มชูกำลังลดดูนะคะ แบบที่ยายปานลดเนี่ยค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ